สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาคุยกันถึง ตัวเต็งมวยรอบปูนเสือหน่อยนะครับผู้ที่จะคว้าแชมป์ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 21 นะครับซึ่งอาทิตย์ที่แล้วนี่เป็นการชกในรอบรองชนะเลิศ คู่แรกนั้นทางด้านฉลามดำนายเวทาสลาก็ชนะคะแนนภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ ทำให้เจ้าฉลามดำก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับกับผู้ชนะคู่ที่ 2ซึ่งทางด้านเพชรสังวานสกาแฟมวยไทยก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านวุฒิกรสวนน้ำธารคีรี สรุปแล้ว มวยรอบปูนเสือนะครับครั้งที่ 21 นี้ก็จะเป็นฉลามดำ นายเอตาสลาชิงกับทางด้าน วุฒิกรสวนน้ำธารคีรีนะครับส่วนชิงที่ 3นะครับก็จะเป็นอีสานเจออีสานนะครับ ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์เจอกับทางด้านเพชรสังวานสกาแฟมวยไทย สุรินทร์เจอบุรีรัมย์นะครับรอบ ชิงลำดับที่ 3นะครับ วันนั้นนะครับคู่แรกนั้นฉลามดำนายเอท่าสลากับทางด้านภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ ขึ้นมาเนี่ยราคาเด็ดเปิดมาที่ภูมิใจไทยเป็นต่อที่ 11-8 นะครับ แต่ว่าขึ้นมาจริงๆนะราคาเสมอในเสมอกันเลยนะครับ อยู่ที่ เสมอแค่ภูมิใจไทยแล้วก็มี ไหลไปเสมอฉลามดำ คู่นี้มวยคู่นี้ไม่ห่างนะครับเกมการชกเนี่ยเป็นทางด้านภูมิใจไทยเดินเข้าหา ฉลามดำถอยตั้งรับนะครับ แล้วดูวันนั้นนะครับ เดิมเนี่ย ภูมิใจไทยจะสูงยาวใหญ่กว่านะครับแต่วันนั้นเนี่ยฉลามดำมาหนานะครับหนา รูปร่างนี่ดูใหญ่ดูแกร่งขึ้นเยอะนะครับสำหรับเจ้าฉลามดำอาวุธก็หนักแรงครับถอยตั้งรับ ภูมิใจไทยเดินก็หาวางแข้งซ้ายต่อยหมัดต่อยท้องนะครับมีเดินจับเดินตี ฉลามดำก็วางแข้งขวาสกัดมีลูกถีบนะครับใช้ความรวดเร็วใช้ความหนักแรง ต้นนี่เบียดนะครับ3ยกเบียด ราคาก็เบี่ยงมาทางด้านฉลามดำเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ พอยก4มาเนี่ยภูมิใจไทยเดินเร็วขึ้นครับเดินจับเดินตีต่อยท้องต่อยหน้าเดินปั้ม มีขวางมีเสียบแทงครับมีลูกตีนมีลูกวางแข้ง และได้ลูกล้มครับวางแข้งลูกล้ม ราคายกนี้พลิกกลับมาเป็นต่อนะครับภูมิใจไทย หมดยก4เนี่ยภูมิใจไทยเป็นต่อที่ 3-1 เลยนะครับไหลต่อไปที่ 3-1 คือที่จริงนั้นคะแนนในคู่นี้นะครับ ยก3เนี่ย3ยกมาเนี่ยฉลามดำดูเหลื่อมนิดๆนะครับได้ลูกหนักลูกแรงลูกรวดเร็วลูกฝีมือลูกฉลาดหลักเหลี่ยมนะครับ ส่วนภูมิใจไทยเดิน และยก4ภูมิใจไทยเป็นยกที่ภูมิใจไทยทำได้ดีครับมีลูกหนักลูกแรง ฉลามดำอ่อนลงให้เห็นนะครับ หมดยกที่4เนี่ยสถานการณ์ชิงดำนะครับแต่ว่าราคาไหลต่อไปทางด้านภูมิใจไทย จากหมดยกใหม่ๆเป็นต่อที่ 3-2 7-4 นะครับแล้วก็ช่วงให้น้ำ ไหลต่อไปถึง 3-1 คือทุกคนคงมองว่า ยกที่4เนี่ยภูมิใจไทยได้เยอะ ก็เบียดมาทันแล้วนะครับและยกที่5เนี่ยถ้าภูมิใจไทยเดินทำนะครับ ซึ่งฉลามดำเนี่ยอ่อนแรงลงคงจะรับและก็พ่ายไปนะครับก็พากันไหลต่อแต่ออกมายกที่5เนี่ย ไม่เป็นเช่นนั้นนะ ภูมิใจไทยออกมาเนี่ยไม่เดินไม่จับไม่บี้ไม่ลุยเหมือนเดิมออกมาไม่เข้าครับต่างคนต่างไม่เข้า บารมีเก่าของทางด้านฉลามดำยังเหลือนะครับราคาก็เหวี่ยงกลับมานะครับไหลรอง แล้วก็เหวี่ยงกลับมาเป็นฉลามดำเป็นต่อเล็กน้อยนะครับ มวยคู่นี้ออกได้3หน้านะครับแต่ว่าฉลามดำซึ่ง ทรงมวยของช่องเจ็ดสีคือถอยตั้งรับออกวุธสวยงามออกลูกฉลาดหลักเหลี่ยมดีก็เป็นไปตามนั้นครับผมก็มองว่า ฉลามดำดูดีกว่าครับวันนั้น แต่ว่าราคาเหวี่ยงข้ามมาฉลามดำในกลุ่มนะครับในกลุ่มผมก็บอก แฟนคลับว่าอย่าต่อนะครับอันตรายคู่นี้เล่นแล้วก็จบไปแค่นั้นนะครับอย่าต่อเพราะว่ามันออกได้3หน้าถ้าเราต่อเนี่ย อาจจะเสียเปรียบอาจจะเสียน้ำนะครับก็ให้นิ่ง เพราะว่าไม่กล้าต่อ สุดท้ายกรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ทางด้านฉลามดำในเวท่าศาลานะครับชนะคะแนนไป3เสียงนะครับ49-48 เป็นทีมงานจากสโชคมีชัยนะครับในเวท่าศาลาเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งนะครับ ในปีที่แล้วนี่ฉลามเสือก็ได้แชมป์ไปนะครับจากแคมป์นี้ ปีนี้ฉลามดำมาอีกนะครับแล้วก็ทำท่าเป็นตัวเต็ง มีโอกาสจะได้คว้าแชมป์รอบนี้เยอะนะครับเพราะว่าฟอร์มสดมากช่วงหลัง แต่ก่อนนี่เป็นมวยเดินจับเดินตีปั้มแทงรุนแรงนะครับเดินบู๊ทรหดเจ้ามดคันไฟเจ้ากสิกร แต่พอทางด้านพระจันทร์ฉายมาเทรนให้นะครับเป็นมวยถอยตั้งรับฝีมือฉลาดเชิงโชคดีนะครับ ก็ต่อยได้ดีพัฒนาขึ้นมาเยอะ สรุปแล้วก็เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศแล้วก็มีโอกาสครองแชมป์เยอะด้วยนะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับวันนั้น ทางด้านเพชรสังวรรณกับวุฒิกรครับเรทเปิดมาใหม่ๆนี่เป็นต่อแค่ 7-4 นะครับแล้วก่อนชกไหลไปถึง 4-1 เลยนะครับอยู่ทางด้าน เพชรสังวาน ต่างคนมองว่าร่างกายวันนี้ดีได้ใหญ่116 ปอนด์ไม่น่ามีปัญหา วุฒิกรรวดเร็วหนักแรงแต่ว่ากระดูกเป็นรองเยอะคงต้านไม่อยู่นะครับราคาเรทก็ไหลต่อ เกมงานชกขึ้นมาจริงๆอ่ะโอ้เพชรสังวาน ต้นก็เป็นต่อนะครับ พอวุฒิกรก็สู้ได้ดีถอยตั้งรับออกลูกลีลาสวยงาม แต่ว่าเหมือนจะทำอะไรเพชรสังวานไม่ได้มากนะครับเพชรสังวานดูแกร่ง เดินเข้าไปแต่ว่าก็ไหลต่อไปช่วงหนึ่ง พอยก3ก็มีเริ่มราคาไหลรองเพราะว่าเพชรสังวานเดินไปหลงเหลี่ยมหลงแข้ง มีเสียอาการนะครับไหลรอง พอยก4มาเนี่ยเพชรสังวานเดินเหมือนเดิม แต่ว่าวุฒิกรก็ยังคงที่นะครับ คอยดักคอยโต้วางแข้งไปเรื่อยมีลูกเหลี่ยมมีลูกกระตุกมีลูกปัดนะครับ แต่ว่าเพชรสังวานเริ่มอ่อนแรงลงนะครับยกนี้ ราคาก็เหวี่ยงข้ามไปทางด้าน วุฒิกร ยกข้ามาวุฒิกรก็คุมลูกมวยไว้ได้หมดนะครับชนะคะแนนไป มวยคู่นี้ก็พลิกคำวิจารณ์นะครับส่วนตัวผมในกลุ่ม ผมก็แน่เข้าเพชรสังวานไปทุกราคานะครับรีบเข้าไป มีโอกาสลุ้นน้ำนอกได้ด้วยนะเป็นทีเด็ดผมสุดท้ายก็โอกาสออกตัวแทบไม่มีนะครับ ยก4มาก็ปลายยกก็แพ้เลยยก5ก็เรียบร้อย ออกตัวแทบไม่ได้นะครับออกตัวได้มาก็นิดหน่อย สรุปแล้วก็คือฉลามดำในท่าศาลานะครับ ชิงชนะเลิศกับทางด้านวุฒิกรสวนน้ำเทนทานคีรีส่วนคู่ชิงที่3ก็เป็นสุรินทร์กับบุรีรัมย์นะครับ ภูมิใจไทยกับเพชรสังวานที่3วันนั้นนะครับเจ้า มหามงคลววังพรมนะครับมหามงคลเพชรเบ็ด168เจอกับทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์นะครับเพิ่งเพชรดำมาแทนเพชรดำเพชรเกียรติเพชร ตอมหนัก2ปอนด์132 134คู่นี้ผมก็แน่แฟนคลับให้เล่นไปที่ เจ้ามหามงคลไปที่เด็ดนะครับแต่ว่าราคาก็ไหลเร็ว2คู่แรกนั้นก็เสียเต็มๆนะครับ คู่ที่3เนี่ย แน่ให้เข้ามหามงคลราคาไหลเร็วคงจะได้ขึ้นไม่เยอะนะครับ เพราะว่า ท้ายๆก็ต้านไม่อยู่หนักแรงรวดเร็วกว่านะครับ ก็นายทะเบียน ปลัดก็ไปรับแจ้งเกิดเรียบร้อยสำหรับมหามงคลนะครับส่วนคู่เอกของรายการนะครับ แรมโบเล็กต่อโยธาชิงแชมป์ว่างรุ่น140ปอนด์มวยช่อง7สีกับทางด้านยอดดีทีปตททองทวี เรทเปิดมาใหม่ๆแค่19นะครับแรมโบเล็กเป็นต่อก่อนชกก็ไหลไปที่32นะครับ คู่นี้ผมคาดว่ามีตัวเงินไปไหลรองทางด้านยอดอีทีเยอะนะครับเพราะว่าถ้าไหลต่อไปทางแรมโบเล็กเนี่ย32 53เนี่ย เกมการชกจริงๆน่าจะมีจังหวะได้ออกตัวนะครับเพราะว่าทีมงานของเฮียตีของสจเล่ ถ้าไปดันเล่นนะครับถ้าไปดันเล่น อย่างอีทีเดินจับเดินตีปั้มตีรุนแรงเนี่ยมีโอกาส ราคาตื้นหรือพลิกกลับมาเป็นต่อ แฟนคลับก็คงจะได้ออกตัวบางทุนนี้นะครับ ก็น่าจะมีตัวเงินไปแทงเรทเยอะ ขึ้นมาจริงๆไม่ใช่นะครับโดนฮุกซ้ายเรียบร้อยโดนนับ8แล้วก็ยาวเลยนะครับ ยก4ก็มาโดนหมัดขวาอีกโดนนับ8อีกเป็นครั้งที่2นะครับคู่นี้ผมแนะให้แฟนคลับ เล่นทีเด็ดไปที่แรมโบ้เล็กนะครับแต่ว่าคงไม่ได้เล่น เพราะว่าดูราคาแล้วต้นๆก็เบียดแต่ว่า ทุกท่านคงจะดูก่อนนะครับว่าน่าเล่นไหม แค่คิดก็โดนหมัดฮุกซ้ายนับ8แล้วนะครับ นี่เลยไม่ได้อะไรเลย เก็บของตายคงจะเป็นของแพงต่อแพงก็คงจะลำบากนะครับ ยอดอีทีวันนี้โดนซ้ายก็ร่วงโดนขวาก็หล่นนะครับ แต่คะแนนออกมานะครับคะแนนออกมาเนี่ย49-45ที่จริง 50-45 ก็ออกได้นักมวยคู่นี้ 50-45 หรือ 50-46 ก็ยังพอทนได้ แต่ว่าถ้า 49 เนี่ย ตามความคิดของผมเนี่ยมันก็ ทำลายความรู้สึกของคนเขาดูมวยอยู่นะครับ บางคนนะไม่ใช่ทุกคน อย่างผมเนี่ยผมแฟนคลับถามในกลุ่มไลน์ว่าอาจารย์ที่นี่มีเขาทายกันว่า คะแนนเท่าไหร่ ผมก็มองตามความรู้สึกว่า น่าจะ 50-45 นะครับ ยกแรกโดนนับ8ก็ 18 ยกที่ 4 ก็ 18 ส่วนยก 2 ยก 3 และยก 5 เนี่ยต้องมียกใดยกหนึ่งที่ ยอดดีทีแพ้อีกยกหนึ่งแน่นอนนะครับ ก็น่าจะเป็น 50-45 ก็แจ้งแฟนคลับไป แต่ว่าออกมาจริงๆคือ 49-45 ก็อยากถามเหมือนกันนะครับว่า คะแนนที่ 49 นะ สำหรับแรมโบ้เล็กแพ้ยกไหนไม่น่ามีการตัดคะแนนหรอกครับ เพราะว่าไม่แพ้สักยกนะครับ หลังจากได้นับ8ยกแรกยก 2 ก็ไม่ได้มีอะไรเลยสำหรับยอดดีที ไม่ได้เหลื่อมไหมเห็นอย่างมากก็แค่10-10 นี่คืออย่างดีนะฮะแต่ว่าถ้าให้แรมโบ้เล็ก 9 ยอดดีที 10 มองไม่เห็นสักยกนะครับ คะแนนก็น่าจะเป็น 50-45 นะครับ ที่มันสวยงาม แล้วมาดูความคิดของผมนะครับ เกี่ยวกับคู่ชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครั้งนี้นะครับ ฉลามดำนี่แกร่งหนักแรงรวดเร็วฉลาด และการทำมวยของส.โชคมีชัย พร้อมกับวาสนาบารมีกับแชมป์มวยรอบ ผมว่า เหมาะนะครับ เหมาะ บารมีเดิมๆก็ดี ซึ่งวันนี้มาเจอกับทางทีมงานของท่านเจเรนะครับ ของท่าน สารวัตรออสทีมงานจากส.เทียนโพ วุฒิกรก็ดีวันดีขึ้นนะครับ การพัฒนานี่มีดีขึ้นตลอดดีขึ้นเยอะ แต่ว่าวันนี้นะครับตามสายตาผมเนี่ยยังเป็นรองอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเดินจับเดินตี เจอลูกถีบ เจอลูกแข้งขวาลูกฉลาดลูกรวดเร็ว ผมว่าน่าจะ ท้ายๆนี่น่าจะเอาไม่อยู่ ซึ่งกสิกรนี่รวดเร็วกว่านะครับ ฉลาดกว่า ลูกหนักแรงก็ดีกว่า วันนี้เนี่ยวุฒิกรก็เสียเปรียบครบวงจรนะครับ เสียเปรียบครบวงจร แต่ว่ามาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยไม่แน่นอนนะไม่แน่นอน แล้วแต่วาสนาแล้วแต่บารมีของใครนะครับ ขึ้นอยู่กับวาสนาเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบไปที่บุญฉลามดำในเวทาศาลาครับ วันนี้มองว่า ทั้งโอกาส ทั้งวาสนาบารมีน่าจะถึงแชมป์อีกตัวนะครับ ของทีมงานส.โชคมีชัย ส่วนคู่ชิงที่3นะครับ เพชรสังวานส.คาแฟมวยไทย เพชรสังวานส.สมานกาเมน เจ้าตุ่งตวยปอพินพัฒน์นะครับ จากพระพลาชัยบุรีรัมย์ วันนี้ได้โอกาสเจอกับทางด้านภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์ วันนี้ความรวดเร็วความหนักแรงเนี่ยอยู่ทางด้านภูมิใจไทย 116 ปอนด์นี่ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ แต่ว่าดูทางด้านภูมิใจไทยจะดีกว่านิดๆนะครับ เพราะว่าคุ้มหนักไม่เยอะ 116 เนี่ย ยอดเพชรสังวานยังคุ้มหนักเยอะอยู่ วันนี้จะมาเดินบวกเดินแลกเดินลุยเนี่ย ภูมิใจไทยดูดีกว่านะครับผมมองว่าภูมิใจไทยน่าจะครองลำดับที่3ไปนะครับ สรุปแล้วนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่21นะครับผมมองว่า ฉลามดำในท่าศาลามีโอกาสได้ครองแชมป์เยอะนะครับ ส่วนชิงลำดับที่3นั้นผมชอบไปที่ภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะครับ และแฟนคลับที่กำลังมองหามวยลายพักยกนะครับขอแนะนำ ลายพักยก24นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัติ ราคารวดเร็วจากขอบเวทีนะครับมีมวยให้ดูสดๆนะครับจากขอบเวที ออกตัวได้ตลอดเวลาไม่ผิดหวังนะครับ @PK24 ที่เดียวจบครบทุกความมัน @PK24 ที่นี่การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับท่านที่เข้าไป จิ้มไปแทงไปออกตัวไปบังนะครับใช้ที่นี่เป็นหลักประกัน ที่นี่ดีนะครับ มวยเสมอโต๊ะไม่กินนะครับ มวยเสมอก็คืนทุน มวยโดนไล่ลงก็คืนทุนนะครับต่างจากเว็บอื่น ซึ่งมวยเสมอมวยโดนไล่ลงเนี่ยตัวโดนไล่เนี่ยเป็นตัวชนะ มวยเสมอโต๊ะกินเลยนะครับที่อื่นที่นี่ไม่ใช่นะครับ ที่นี่มวยเสมอก็คืนทุน เราใช้จุดดีๆจากที่ตรงนี้ไปเป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ที่นี่เปิดราคา 45 11 ผมเชื่อแน่ว่าหน้าตู้บางแห่งเนี่ย21ในเวทีที่นี่แค่51 11นะครับ เราก็ใช้จุดดีที่ตรงโน้นนะครับเป็นหลักประกันเรา ก็มาเก็บที่นี่คืนนะครับ ผมมองว่าเป็นสิ่งดีๆที่แฟนคลับน่าจะรับไปพิจารณานะครับ แล้วก็ราคาเรทมวยไหลต่อไหลรอง บรรยากาศการเล่นเป็นยังไงนะครับที่นี่มีให้ดูนะครับเราสามารถดูได้ด้วยตนเองได้นะครับไม่มีใครหลอกเราได้นะครับ แฟนคลับที่อยากเข้ากลุ่มไลน์ของผมนะครับ 093 005 0480 นะครับ บางครั้งบางทีที่นี่อาจจะมีสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ